ครับนี่เป็นถุงเงินถุงทองนะครับเนี่ย แต่ทีนี้ผมยังยังไม่รู้ว่าหัวนางไหมกับเพชรพิรุณเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง คงต้องดูตอนที่มันแตกแตกหน่อแตกใบออกมานะครับ ถึงจะรู้ว่าไหนเป็นนางไหมอันไหนเป็นเพชรพิรุณนะครับแต่เนี้ยรู้ว่าเป็น อ่า ถุงเงินถุงทองนะครับถุงเงินถุงทองเนี่ยลักษณะของเขาจะมี อ่าลักษณะเป็นใบด่างนะ ครับลักษณะเป็นใบด่าง ก็มีเขียวขาวแล้วก็ทองขาวนะครับผมในต้นเดียวเนาะผมจะต้องทนุถนอมให้ดีเลยนะครับผมทุกคนเนี่ย เพื่อนส่งมาให้จากทางใต้นะครับเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับผม นะครับ สวยนะผมจะต้องแบบ ทำให้เขาเติบโตนะครับผมทุกคนนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ สวยไหม นี่ถุงเงินถุงทองครับหรือมิกกี้เมาส์ หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับอโลคาเซียมิกกี้เมาส์นะครับผม เนาะจะเป็นที่รู้จักกันนะครับผมจะเลี้ยงไว้ ไว้ขยายนะครับไว้ขยายพันธุ์นะ ก็ยังไม่เน้นเรื่องของการค้าขายนะครับผมเพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจที่เพื่อนส่งมาให้นะครับผม นะเราอยากเลี้ยงเติบโต อ่าเป็นสีสันให้กับบ้านให้กับที่ทำงานของเรานะครับผมทุกคนเนาะ นะครับ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงไม้ด่างไม้กระแสอยู่ตอนนี้นะครับ คือถ้ามันมีเยอะนะครับอย่าเก็บไว้นะครับผมช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงพวกอ่าบอนสีพวก อ่าต่างๆแหละครับไม้สะสมไม้ต่างๆที่ใครมีเยอะอยู่นะครับ ก็ เอาออกมาขายครับแบ่งขายบ้างเนาะเอา เอาเงินส่วนนั้นนะครับมา ซื้อต้นอื่นขยายต่อไปหรือว่าเอามาใช้จ่ายในบ้านได้นะครับผมทุกคนเนาะ ก็บอกเลยว่าเป็นไม้เศรษฐกิจมากนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจเลยตอนนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับที่ได้มาอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมต้องต้องลองดูก่อนนะครับ นะครับสวยหรือว่า